เมื่อจะมาเอาครั้งล้างมัน ได้บอกมือแรงนะ ก็สิเมื่อจะมาเอา
ว่าแล้ว ข้าวลดแล้ว เอาควงๆดีๆนะเฮ้ยวันนี้มีแต่พนักงานหญิงนะครับพนักงานชายไม่มีกรรมกรไปเลย <laughs> อันว่าเขากรรมกรด้วยวะ คนเล่าเป็นกรรมกรด้วยเนาะ มีแต่กรรมกรนะครับกรรมกรหญิงหุ่นบึกบึกบักบักทั้งนั้นเลยนะครับ <laughs> นะครับพี่น้อง FC ท่านที่ดูผมอยู่นะครับไม่ว่าท่านจะดูผมอยู่ที่ไหนฝากคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยนะครับ วันนี้เรามาส่งเป็ดเนื้อที่สะหวันนะเขตเป็นครั้งแรกเลยนะครับ เป็นครั้งแรกของเรานะครับที่วิ่ง รถ6ล้อข้ามมาแต่ถ้าเกิดมาด้วย วิทยายุทธ ล้ำลึกนี่มาบ่อยเป็นบอเจลินด้วยแก <laughs> เมื่อก่อนมาแบบลี้ลับนะครับไม่ได้มาแบบไอ้นี่นะครับ78
28เออ78โล พอเมียนได้
เยอะเลยนะครับเรามานะครับ เราต้องเอามาส่งที่นี่ ถ้าเกิดทุกอย่างเป็นไปตามที่เราคาดคิดก็เดือนละ2เที่ยวพ่อเนาะเจโจ แดดมันออกหลายแล้ว
แกเที่ยวให้ได้เลย เที่ยวมันตาย
คอยบอกว่าจ้างคนไว้
จะได้คนเขาเล่นเนี่ย
เจ้าว่าเราบ่จ้าง
โอ้ยบังเนี่ย
นี่
บ่ได้ใส่ให้งานฟรีไหน
โอ้ยบังเนี่ย
ไปจ้างคนเลย
คอยบอกให้จ้างผู้ซ้ายบอกเลยจ้างนะดูคนยกเป็ดนะครับพี่น้อง FC ผมคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยนะครับหันหน้ามาเพิ่งขนาดเป็นทั้งเลยคนยกเป็ดอ่ะโอ้ตายตายตาย
คนสวยว่ะจ้างคนสวยมา
เบิ้งเจ เจเก้าซี่ แม่นวะ แม่นบ่เจ จะขีด
เก่าเลยก็แล้ว
มันต้องมีขีดนะบ่ได้ จุดสี่
ยังสองเลย
ยังมีจุดอยู่
บ่พอ แม่จื้อผมบ่ได้จีแม่
โอ้ยอย่าจื้อแล้วไม่ได้ทอมเหรอวะ
ผมคือจื้อเจ้าเลยแม่
โอ้ยนะไอ้ทอมแล้วเคยมากี่เฮือมาดิ
อย่าปากไปละคนกันยินหมดตัว แม่ครับขับรถขับมาเองเลยแม่บ่เนี่ย จื้อผมบ่ได้บ่
หาเห็ดทางมันไปอย่างแห้ง
มาเจ้ากดยศให้ก็ได้ กดยศกับเราก็ได้
น้ำอะไร โอ้ยเราได้ได้ ไม่หน่อยจะได้มาทีนี้
บ่เปิดร้านเนี่ยครับวันนี้
เอาแล้ว ไว้ดอกนี่นะ มีพายน้อยกิน
แต่คนเป็นอะไรกันกินเบียร์
กินเบียร์กินบ่
จะของเป็ดเลี้ยง
ได้แล้วสิเลี้ยงดอก
ลงไปแล้วจะกินเบียร์ได้ สั่งได้มากินแล้วก็แล้ว
จะของเป็ดเลี้ยงลูก
เอา
75
เอาได้แค่
76.5
โอ้ยเพิ่นไล่เพิ่นไล่ไอ้คนเขียนเอา
76.6 76.6
วันนี้แล้วได้เป็นไรแต่งต้องไล่ไปมันนักลุก
เอาบอลลงก่อน
ไว้นะฉัน
ลง
เอาลงอยู่ครับ เร็วจับเร็ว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 เดี๋ยวออกปิด ปิดเอามือคุ้มหน่อยไหมครับเอามือคุ้มหน่อยซื้อไหม โอเคนั่นแหละ
อ้อมกับเบิดแรงจะพื้นเนี่ยหัวแล้วมันจะเลยนะ
ว่าผม ยกขึ้นรถแล้วก็ วันหลายอย่างนะครับ
นี่ยอมได้
ก็เลยไม่อยากไปนั่นมาก ไอ้บอลงนแบบมันไหมไอ้ดึงลงทีละ 2-3 มันคือผมมันเฮ็ดไหม
ขามันรุด
ดึงลงเป็นครูเป็นครูเลยไหม เอาออกก้อนเอาออกก้อนละล่างอ่ะลากออกก้อนแมนครับมันไอ้ดึงลงเป็นครูเลยจบทีเดียวดึงครูไอ้จับหูล่างเยี่ยมครับ อันละครับ เรา พนักงานน้อยนะครับ
เอามาในนะโยโย่ไว้ในนี่มันบ่มีนะ
เจ้าบ้านเมาอ่ะ เอาไว้หันเราบ่เราเอามาไว้หันก้อนสั่งติดแล้วซะก่อนสิกินดอก มันทีแล้วหรอละปล่อยเมื่อย มันจังไงแล้วเป็นย่างมันย่างไป
มีแต่เป็ดผู
78
เอาของในนี่
ให้หลายๆคน ได้ดูนะครับจะได้ดีใจแล้วก็ยิ้มไปด้วยในคิดว่าถ้าเกิดเลี้ยงแล้วมีที่ขายนะครับไม่ใช่แบบ เราเงียบกิ๊บนะครับถ้าเกิดเราถ่ายคลิปไปอย่างนี้โอ้แต่ยกคู่กับคนสวยนะครับดูนะครับ แต่ดูนะครับดูกล้ามแขนนะครับ
แรงเยอะ
กล้ามแขนเนี่ยแบบ ตบนี่นาหันเลยล่ะ
แห้งเจ้าก็สู่แห้งข่อยดอก
ขำๆฮาๆนะครับ
กินเป็ด
บอกได้ว่ากินเยอะ
กรีดเพิ่นว่า ให้พี่น้อง FC ดูไปเรื่อยก่อนนะครับผมอาการไม่ค่อยดีช่วงนี้นะครับ เจ็บคอนิดนึงนะครับ แล้วก็ใครที่อยู่แถวสะหวันนะเขตฝากนี่ด้วยนะครับร้านปิ้งเป็ดนะครับ เลือดแปลง 3G นะครับ ของเจลินนะครับ นี่นะครับ
81 81
ใกล้เสร็จแล้วนะครับ เอาเพื่อนพ่อมาเอาดิ
มาแต่ละมาต้องเมื่อยนั่งขาดองขาแล้วอะ
ติดขึ้นรถเล่าเลยที่บ่ง่ายกว่าบ่
กระทิบกองไว้นี่แหละเรามาแล้วมาแล้วเออติดใหม่เนาะ
เล่าจักอันนั้น
เขาบอกแล้วหาเราโลก ได้เงินจ่ายเอามือ
500 โลเป็ดแมันวะ
เราจะไปอีก4 ตันนี่บดนี่ เอาไป บดผู้ดอกเราอะ จะกินจะมือแล้วแหละจะซื้อผู้แล้วแล้วเลยเขาบอกเจ้า500นี่ได้เจ้าข่าวลูก
เจ้าเอาไปไว้ในใส่
ฮะ
เจ้าเอามาจะไปไว้
หลังบ้าน ติดขึ้นเจ้าเลย
บ่ตายบ่
บักกำงามมันจะตาย
ตายกับเบิ้งเลยครับเจเอาที่ถูกใจเจเลยมันยังสบายใจทุกคน
เออมา ติดเจ้าเราขึ้นเลยนี่
ถอยเจ้าเดินหน้าถอยหลังมานี่เดี๋ยวเทียบเดี๋ยวเอาขึ้นรถเจ้าเลย
กระบะถอยกระบะมา เยอะเลยเยอะติดตรงนี้เลยเนาะ